กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะคะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเข้าสู่ช่องของซ้อหมวยตื่นมารวยนะคะพี่น้องจ๋า จ้าก็มาพบกันอีกเช่นเคยเนาะวันนี้ แอดมินก็จะมาให้แนวทางของ รัฐบาลเวียดนามหรือว่า ฮานอยสี่ฮานอยได้แก่เฉพาะกิจพิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะงวดประจำวันที่สิบสองเดือนห้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะพี่น้องจ๋า จ้าก่อนที่จะมาดูแนวทางของวันที่สิบ สิบสองแล้วก็ผลสรุปของวันที่สิบเอ็ด เรามารับฟังคำเตือนก่อนนะคะพี่น้องจ๋าคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง สื่อกลางแนวทางเพื่อให้ท่านได้เลือกสรรตัวเลขที่น้อยลงตัวเลขเกิดจากการคำนวณของสถิติหวยที่ออกในงวดก่อนๆนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมโปรดใช้สติในการรับชมนะคะพี่น้องจ๋า เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ สนับสนุนให้ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะตัวเลขอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดานะจ๊ะพี่น้องจ๋า จ้าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะเราก็มารับชมผลสรุปของงวดประจำวันที่สิบเอ็ดเดือนห้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้ากันก่อนนะจ๊ะว่า เข้าตัวไหนบ้างหลุดตัวไหนบ้างนะจ๊ะจ้าก็มี งวดของวันที่สิบเอ็ดนะจ๊ะเลขตารางก็มีเก้าสี่แปดเจ็ดศูนย์หนึ่งนะจ๊ะ สายวิ่งรูดเจ็ด แล้วก็ แปด กับหนึ่ง เข้านะคะพี่น้องสี่ก็เข้านะคะพี่น้องจ๋าเจ็ดก็เข้าสี่ก็เข้าแปดก็เข้า อ่าหนึ่งก็เข้า แต่ศูนย์ไม่เข้าเนาะก็ไม่เป็นไรนะพี่น้องจ๋า ส่วนเด่นให้ก็เจาะไปผิดไปนิดนึง เจาะให้สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ แปดแต่ไปออกสี่ ห้ากับอ่าสี่ สอง สอง สี่เนาะ เจ็ดก็เจาะไปไม่ได้เจาะสาม สี่ สาม เจ็ดแต่มันออก สาม เจ็ดเนาะแอดมินเจาะให้เจ็ด สี่ ส่วนเจ็ด หก แอดมินก็เขียนบอกว่า เจ็ด เก้าน่าจะกลับหัวเป็นเจ็ด หกเนาะก็เขียนไว้ข้างๆถ้าใครได้ก็ดีใจด้วยนะจ๊ะถ้าใครไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะส่วนเบิ้ลไม่เข้าเลยนะจ๊ะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ส่วนสามตัวเกือบแตกแตกสามเด้อพี่น้อง สามตัวเกือบแตกสามอ่าแอดมินให้สี่แปดเจ็ดแต่มันเข้าหนึ่งแปดเจ็ดเนาะก็ดีใจกับคนที่ได้ส่วนคนที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามารับชมของงวดวันที่สิบสองกันดีกว่าว่าเลขตารางมีตัวไหนบ้างเลขตารางก็จะมีแปด สอง ศูนย์ ห้า หกเลขหกอย่าลืมนะจ๊ะเลขหกอาจจะเป็นเลขเก้าก็ได้เนาะ เลขหกอาจเป็นเลขเก้านะคะ เลขหกอาจเป็นเลขเก้านะคะ ขยายเข้ามาให้มันใหญ่ส่วนเด่นนะจ๊ะวันนี้วันที่สิบสองก็จะเด่นให้ เลขสองกับเลขเจ็ดนะคะพี่น้องจ๋า ก็จะมีสองศูนย์ เห็นไหมคะสองสาม สองห้า สองเจ็ดนะจ๊ะ ส่วนเลขเจ็ดก็จะมีเจ็ดอ่า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะคะอย่าลืมนะจ๊ะเลขเก้ากับเลขหกเป็นเลขตัวเดียวกันเนอะ ส่วนเลขเบิ้ลก็จะมาให้เลขเบิ้ลก็จะมีศูนย์ศูนย์นะจ๊ะศูนย์ศูนย์ ห้าห้าหกหกสองสองนะคะอย่าลืมนะว่าเลขหกกับเลขเก้าเป็นเลขตัวเดียวกันนะพี่น้องจ๊ะพี่น้องจ๋า ส่วนเลขสามโตตัดเล่นก็จะเป็นแปด หกห้า ห้าเจ็ดสอง แปดหกอาจจะเป็นเก้าแปด เก้าห้าก็อาจเป็นได้อะไรก็อาจเป็นได้เนาะพี่น้องเนาะส่วนเลขกันไว้ก็จะมีสี่สามไอสี่ห้า สี่สอง สามหก ห้าหกนะคะพี่น้องจ๋าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะพี่น้องจ๋า อย่าลืมว่าทางช่องเป็นแค่แนวทางให้ท่านได้เลือกเท่านั้นนะคะสื่อกลางเท่านั้นนะคะพี่น้องจ๋าถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกประการนะคะ ตัวเลขอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ